ซ่งเกาจง ฮ่องเต้ยามคับขัน ปกครองแผ่นดินจีนที่เหลือครึ่งเดียวด้วยความหวาดกลัว เค้าลางวิกฤตก่อตัว ราชการซ่งฮุ่ยจง ฮ่องเต้องค์ที่แปดของราชวงศ์ซ่ง ซ่งฮุ่ยจงเป็นฮ่องเต้ศิลปินชอบวาดชอบเขียนชอบบทกวี ชอบสะสมวัตถุโบราณหินแปลกประหลาด คลั่งไคล้ไสยศาสตร์ทรงเจ้าเข้าผีเรียกลมเรียกฝน งานถนัดที่สุดคือเข้าหอล่อกาม โดยเฉพาะการเสพสวาทกับสตรีพรหมจรรย์ที่ซ่งฮุ่ยจงงมงายเชื่อว่าคือยาอายุวัฒนะทำให้มีชีวิตยืนยาว ถึงขั้นสำเร็จเป็นเซียน เมื่อฮ่องเต้เหลวแหลกตั้งตนเป็นเจ้าสำนักพ่อมดหมอผีใช้คนถ่อยพวกสภ.เฉลี่ยฝ่าเท้าบริหารงานบ้านเมืองไม่ใส่ใจห่วงใยแผ่นดินและราษฎร ราชสำนักอบอวลไปด้วยกลิ่นควันธูปและสัตว์เลื้อยคลานสี่เท้า แผ่นดินจีนจึงเจริญลงถึงขั้นดิ่งลงเหว ขณะที่เผ่านอกด่านเป็นดาวจำรัสแสง แผ้วถางสร้างแผ่นดิน เผ่าหนีเจิ้นตั้งราชวงศ์จินล้มราชวงศ์เหลียว และหันธนูมหามังกรปวกเปียก หมายมั่นล้มราชวงศ์ซ่งให้ดาวดิ้นสิ้นชาติซ่งฮุ่ยจงรีบยกบัลลังก์ให้ลูกชายเป็นซ่งชินจง ปีคศหนึ่งหนึ่งสองหก ทัพจินบุกลงใต้ ราชสำนักอกสั่นขวัญแขวนมองซ้ายมองขวามีแต่คนรักตัวกลัวตาย คังหวังเจ้าโก้องค์ชายปลายแถว ลูกชายของซ่งฮุ่ยจงที่เกิดจากสนมคนหนึ่ง แสดงความกล้าหาญทูลต่อซ่งชินจงผู้เป็นพี่ชายว่าขอไปเป็นตัวประกันที่ต้าจินเพื่อชาติบ้านเมือง แต่พอเจ้าโก้เมื่อเผชิญหน้ากับพวกจินที่ห้าวกว่า ความคึกคะนองผยองห้าวเป้งของเจ้าโก้ก็ฝ่อลงทันที สาเหตุเกิดจากทัพซ่งลอบโจมตีทัพจิน ฝ่ายจีนหัวเสียอย่างรุนแรง ขู่จะสังหารตัวประกันให้เป็นบุญตา แต่โชคดีที่ฝ่ายจีนยังเหลือสติ เจ้าโก้จึงรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด ต่อมาทัพจีนบุกลงใต้อีกครั้ง ราชสำนักเหลียวซ้ายแลขวาเห็นว่าไม่มีใครเหมาะสมไปมากกว่าคังหวังเจ้าโก้คนดวงแข็ง เจ้าโก้แม้จะรักตัวกลัวตายแค่ไหนก็ยากที่จะหลีกเลี่ยง จึงต้องก้มหน้าก้มตาเดินทางไปเป็นตัวประกันอีกครั้งแต่เจ้าโก้คนดวงแข็งก็รอดตายได้อีกครั้งเมื่อขุนนางภักดีอย่างจงเจ๋อ รู้เจตนาที่แท้จริงว่าพวกจินไม่ได้คิดจะเจรจาแต่ต้องการงาบราชวงศ์ซ่งจึงทูลคัดค้านไม่ให้เจ้าโก้เดินทางไปสู่ปรโลก ปีคศหนึ่งห หนึ่งสองเจ็ด ทัพจินบุกถึงเมืองหลวงเปียนจิง จับฮ่องเต้สองพ่อลูกซ่งฮุ่ยจงและซ่งชินจงเป็นเชลยศึกนับเป็นความอัปยศครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติจีน ราชสำนักที่เปียนจิงล่มสลาย คังหวังจ้าวโก้ ลูกชายของฮุ่ยจงที่นับการสืบสันติวงศ์อยู่ลำดับท้ายสุด ถูกเชิญขึ้นครองบัลลังก์ด้วยน้ำตานองหน้าเป็นซ่งเกาจง ฮ่องเต้องค์ที่สิบของราชวงศ์ซ่ง ระหกระเหินเดินทางมาตั้งหลักวังประทับชั่วคราวที่หยางโจว โดยไม่คิดจะสู้แม้แต่น้อย ขณะที่ขุนศึกผู้รักชาติต้านทัพจินอย่างเข้มแข็ง ทูลเชิญฮ่องเต้กลับเมืองหลวงเพื่อเป็นหลักชัย แต่เกาจงไม่แยแสแม้แต่น้อย คิดเพียงว่ารักษาตัวรอดเป็นยอดดี ปีคศหนึ่งหนึ่งสองแปด ทัพจินบุกลงใต้อีกครั้ง ไล่ล่าฮ่องเต้ซ่งเกาจงที่มุดหัวอยู่ในกระดอง ทัพจินบุกยึดแผ่นดินจีนอย่างสนุกสนาน โดยที่ราชสำนักซ่งที่หยางโจวยังไม่รู้ร้อนรู้หนาว ต้นปีคศหนึ่งหนึ่งสองเก้า ทัพจินนำกำลังทหารม้าลอบโจมตีวังที่ประทับชั่วคราวของซ่งเกาจง ภายใต้สถานการณ์ชุลมุนวุ่นวายทหารรักษาเมืองพากันหนีตายจ้าละหวั่น คืนวันที่สองของการเข้าโจมตี มหาดเล็กที่หนีตายมาได้รีบแจ้งข่าวว่าทัพจีนกำลังมาถึง ซ่งเกาจงที่กำลังสำเริงสำราญกับนางบำเลอตาลีตาเหลือกสวมชุดเกราะควบม้าหนีออกจากวังอย่างอกสั่นขวัญแขวนพร้อมด้วยทหารข้างกายไม่กี่คน เหตุการณ์ครั้งนี้กระทบกระเทือนจิตใจซ่งเกาจงอย่างรุนแรง จนถึงขั้นซ่งเกาจงเสื่อมสมรรถภาพทางเพศไร้หน่อเนื้อเชื้อมังกรหลังหนีตายจากการลอบโจมตี ซ่งเกาจงต้องระหกระเหินย้ายราชสำนักหนีไปตามที่ต่างๆถึงสองปี ซ่งเกาจงประสาทแดกกลัวตายเป็นที่สุดถึงขั้นเขียนจดหมายถึงแม่ทัพจิน บอกเล่าว่าซ่งตอนนี้เป็นแค่ประเทศเล็กๆไม่มีความสามารถไปสู้กับประเทศใหญ่ๆอย่างต้าจีน หวังว่าต้าจีนจะมีเมตตายอมไว้ชีวิตตนและแผ่นดินเล็กๆนี้ โปรดอย่าได้ทำลายจนหมดสิ้น ต่อมาทัพจีนบุกลงใต้อีกครั้ง ซ่งเกาจงกระหืดกระหอบหนีตายอีกหน จากจินหลิงไปหางโจวแล้วไปที่เย่โจว หมิงโจว ตบท้ายด้วยการเสด็จลงเรือล่องลอยในทะเลเพื่อหนีการไล่ล่า ทัพจีนไม่ยอมล้มเลิกการตามล่าตัวฮ่องเต้ซ่ง จึงลงเรือไล่ตามซ่งเกาจงมาถึงสามร้อยกว่าลี้ แต่ซ่งเกาจงดวงแข็งพวกจีนไม่คุ้นเคยกับการรบทางน้ำบวกกับอากาศร้อน จึงจำต้องถอยทัพกลับ การละเหเล่ร่อนหนีตายจนกลายเป็นผู้ชำนาญในการหลบหนี ทำให้ซ่งเกาจงประทับใจหางโจวเป็นพิเศษหลังพิงทะเลด้านหน้าเป็นบกแม้จะไม่ใช่ฐานที่มั่นที่ดีที่สุดสำหรับการฟื้นฟูจงหยวน แต่ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเพราะถอยง่ายและป้องกันง่ายปีคศหนึ่งหนึ่งสามสอง ซ่งเกาจงจึงใช้หางโจวเป็นเมืองหลวงหลินอันและไม่เปลี่ยนที่ประทับอีกเลย ซ่งเกาจงครองราชย์ยาวนานถึง สามสิบห้า ปี ตลอด สามสิบห้า ปีราชวงศ์จีนบุกลงใต้รายครั้งต่อรายครั้ง แต่ไม่มีสักครั้งเดียวที่ซ่งเกาจงคิดจะสู้อย่างอกผายไหล่ผึ่ง พระองค์ทรงดำเนินนโยบายแบบประนีประนอมและเน้นการเจรจายอมจ่ายยอมเสียหน้าเพื่อซื้อความสงบชั่วคราว โดยราชการของซ่งเกาจงมีขุนนางกังฉินผู้เช้าโฉที่คนจีนเกลียดมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ถึงขั้นมีรูปปั้นไว้สำหรับเขกกบาลและถุยน้ำลายใส่ นั่นก็คือฉินฮุ่ย เรียกว่าเป็นการบรรจบกันของผีเน่ากับโลงผุอย่างแท้จริงการที่ฉินฮุ่ยสามารถกุมอำนาจในราชสำนักได้โดยไม่มีใครกล้าหึงหรือล่วงเกินสงสัย จนสามารถลงมือประหารขุนศึกภักดีอย่างเย่เฟยหรืองักฮุยได้ ก็เพราะเป็นคนรู้พระทัยรู้ทันความปอดแหกประสาทแดกของซ่งเกาจงที่รักตัวกลัวตายจนขี้ขึ้นสมอง การดำเนินชีวิตภายใต้ความกลัวอย่างฝังรากลึกจนเป็นความอ่อนแอขั้นรุนแรง ทำให้ขาดสมรรถภาพในการคิดพิจารณาไตร่ตรองเรื่องต่างๆ นั่งเป็นพระเจ้าแผ่นดินปกครองบ้านเมืองอย่างสังกตาย ปีคศหนึ่งหนึ่งหกสอง ซ่งเกาจงในวัย ห้าสิบหก ปี จึงตัดสินใจสละราชบัลลังก์อย่างว่องไวเมื่อต้องทำศึกกับพวกจีนอีกครั้ง ผู้ชำนาญการหนีมาทั้งชีวิตจึงตั้งจิตตั้งใจหนีอีกครั้ง แต่การหนีครั้งสุดท้ายนี้คือการลาออกจากตำแหน่งฮ่องเต้ การดำเนินการเปลี่ยนผ่านมอบอำนาจไปสู่ฮ่องเต้องค์ใหม่เป็นไปอย่างรวดเร็ว ใช้เวลาไม่ถึงสี่เดือนเท่านั้น ซ่งเกาจงคนดวงแข็งมีชีวิตยืนยาวไปอีก ยี่สิบห้า ปีในตำแหน่งไท่ซ่างหวง ถูกฮ่องเต้องค์ใหม่เลี้ยงดูปูเสื่อเอาอกเอาใจอย่างดี และสวรรคตในวัย แปดสิบเอ็ด ปีเมื่อคศหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด